มูลนิธิหญิงชายก้าวไกล ร่วมกับซินดี้ สิรินยา เบอร์บิดบิชอป ผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ Don't Tell Me How to Dress เปิดวงเสวนาตีแผ่ปัญหาเหยื่อถูกละเมิดทางเพศ สะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างต่อกระบวนการยุติธรรม และมายาคติการคุกคามทางเพศ ชายเป็นใหญ่ โยนความผิดให้หญิงสาว ถึงเวลาสังคมต้องลุกมาพิทักษ์สิทธิ์ให้เหยื่อหรือผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ คุณซินดี้ สิรินยา เบอร์บิดบิชอป นางแบบและดารานักแสดง ในฐานะผู้ก่อตั้งนิทรรศการพลังสังคม Don't Tell Me How to Dress กล่าวถึงจุดเริ่มต้นของการจัดนิทรรศการพลังสังคม และเปิดตัวเว็บไซต์ Don't Tell Me How to Dress ในครั้งนี้ว่า เมื่ออดีตตนเป็นคนที่แต่งตัวเรียบร้อย แต่ก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกคุกคามทางเพศ จึงคิดว่าการแต่งตัวไม่ใช่มูลเหตุสำคัญของการคุกคามทางเพศ จึงได้ร่วมกับมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล เพื่อส่งเสียงตั้งคำถามกับสังคม เพื่อรณรงค์ให้เห็นต้นเหตุของปัญหาจริงๆที่มาจากความไม่เท่าเทียมทางเพศ หรือเพศใดเพศหนึ่ง มีอำนาจเหนือกว่า และเมื่อเกิดเหตุการณ์คุกคามทางเพศเกิดขึ้น สังคมไม่โยนความผิด หรือให้เป็นความรับผิดชอบของผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดเพียงฝ่ายเดียว ทั้งนี้จากการรวบรวมข่าวสถิติความรุนแรงทางเพศของมูลนิธิตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าข่าวข่มขืนสูงเป็นอันดับหนึ่งคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบ และมีแนวโน้มสูงขึ้น ส่วนอายุผู้กระทำมากสุดมีอายุระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี รองลงมาคือ สิบหกถึงยี่สิบ ปี และ หกถึงสิบ ปี ซึ่งปัจจัยกระตุ้นส่วนใหญ่พบว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง พบผู้ก่อเหตุมีความสัมพันธ์เป็นคนรู้จักคุ้นเคยและคนในครอบครัว เครือญาติสูงที่สุด รองลงมาเป็นคนแปลกหน้าและคนรู้จักผ่านสื่อต่างๆ ขณะที่อาชีพของผู้กระทำพบเป็นผู้มีฐานะทางสังคมมากขึ้น เช่น ครู อาจารย์ ตำรวจ ทหาร นักการเมือง อดีตทหาร เจ้าของธุรกิจ และที่น่าเป็นห่วงต่อสังคมมากก็คือเป็นพระสงฆ์ผู้อยู่ในตำแหน่งหัวหน้าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสถิติดังกล่าวสะท้อนปัญหาการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม และโครงสร้างความคิด ความเชื่อ ค่านิยม มายาคติแบบปิตาธิปไตย หรือชายเป็นใหญ่ที่ฝังรากลึกทำให้ผู้ถูกกระทำไม่กล้าขอความช่วยเหลือและไม่กล้าดำเนินคดีทางกฎหมาย ด้านรองศาสตราจารย์สมชายปรีชาศิลปกุลคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เผยถึงงานวิจัยเรื่องเพศวิถีในคำพิพากษากับการลงโทษผู้เสียหายในกระบวนการยุติธรรมสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาล่วงละเมิดทางเพศยังมีความคิดแบบอคติอยู่ในสังคมที่มองว่าผู้หญิงที่ถูกข่มขืนเพราะการแต่งกายทั้งที่เป็นสิทธิที่ควรได้รับการปกป้องอีกแง่หนึ่งคิดว่าความเหลื่อมล้ำเชิงอำนาจระหว่างชายหญิงทำให้การคุกคามทางเพศยังเกิดขึ้นต่อเนื่องเช่นกรณีนักการเมืองผู้บริหารระดับสูงในองค์กรคุกคามทางเพศผู้ที่อยู่ใต้อำนาจและที่สำคัญคือปัญหากระบวนการยุติธรรมในประเทศไทยที่มีความล่าช้าไม่สามารถปกป้องช่วยเยียวยาความเสียหายของเหยื่อทั้งร่างกายและจิตใจได้ทันท่วงทีจึงขอเสนอและเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมต้องปรับตัวและตรวจสอบผู้กระทำความผิดให้มากกว่านี้มีความจริงจังและรวดเร็วในการให้ความช่วยเหลือผู้ถูกล่วงละเมิดทางเพศอย่างละเอียดอ่อนไม่ซ้ำเติมหรือกดดันผู้ถูกกระทำด้วยการถามเรื่องการแต่งกายหรือปัดเป็นความรับผิดชอบของผู้หญิงอย่างเดียวทั้งนี้ผู้ที่สนใจนิทรรศการ Don't Tell Me How to Dress สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ Don't Tell Me How to Dress ซึ่งมีแนวคิดการจัดแสดงด้วยการนำเสื้อผ้าของผู้เสียหายจริงแม้กระทั่งเด็กมาจัดแสดงเพื่อกระชากความรู้สึกและให้สังคมตระหนักว่าปัญหาการคุกคามทางเพศการล่วงละเมิดทางเพศเกิดจากการแต่งกายจริงหรือไม่